สวัสดีครับผู้ชมพบกันแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อของทีมแมนยูฤดูกาลล่าสุดตัวเยือนนะครับสีขาวม่วงซึ่ง เสื้อของทีมแมนยูเนี่ยซื้อมาก็เพราะว่า <coughs> อ่ะเชียร์อยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ย เขาออกตัวว่าเชียร์ทีมนี้ด้วยนะครับตอนทราบก็กรี๊ดลั่นเลยก็ เลยซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีนด้านหลังชื่อเป็นเสื้อของน้องนะครับก็คือ น้องเพลินปณลีอักษรวณิช สมาชิกรุ่นที่สามของวง CGM โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงมินด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่า ชื่นชมแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆนะครับเรา อย่างที่บอกไปว่าน้องมารับช่วงเดินต่อตำแหน่งนี้แทนพี่พิงค์ ได้อย่างงดงามได้อย่างสมบูรณ์แบบมากจริงๆนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาเรื่องที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของ <coughs> ที่จะพูดถึงน้องเพลินในวันนี้ก็คือ เรื่องของกีฬาสีที่ผ่านมานะครับก็ ต้องบอกว่าโอ้โห เฉิดฉายนะน้องเพลินเฉิดฉายมากตั้งแต่ช่วง การแสดงและที่ ก็ยังยืนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับให้เขา น้องขึ้นเวทีเมื่อไหร่เนี่ย เฉิดฉายเปล่งประกายตลอดเวลาทำทุกอย่างเต็มที่และมั่นอกมั่นใจ อยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอพูดถึงกีฬาสีไม่รู้กีฬาสีใช่ไหมเรื่องของกีฬาที่ น้องเพลินก็ร่วมแข่งขันด้วยซึ่ง กีฬาที่น้อง ที่เราจะมีภาพจำโดดเด่นที่สุดที่น้องโดดเด่นมากที่สุดเลยก็คือ เอ่อ กีฬาแบดมินตันใช่ไหมครับที่ถึงแม้ว่า น้องจะแพ้ไม่สมหวังแต่ว่า ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นในสนามน้องทำให้ผม รู้สึกประทับใจมากๆน้องสามารถชนะใจผู้คนทั่วสนามได้จริงๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือ การที่น้อง <coughs> ยอมรับ ความสามารถของ อิงชานะครับน่าจะอายุเท่าๆกัน ก็ ต้องบอกว่า อ่ะทุกคนน่าจะทราบดีแล้วว่าอิงชาเนี่ยเขาเป็นนักแบด <coughs> เยาวชนเก่านะครับของทีมบ้านทองหยอด ซึ่ง สอนเกี่ยวกับแบดมินตันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีความสามารถในระดับหนึ่งอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดทีมชาติอะไรก็ตามแต่ก็ เก๋าประมาณหนึ่งแหละนะครับซึ่งน้องเพลินเนี่ย มาแข่ง อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการแข่งแบบจอยๆนะก็น้องก็ทราบดีอยู่ว่าแบบ อิงชาเก่งขนาดไหนแต่ว่าน้องก็ยอมรับในฝีมือเนาะไม่ได้แบบ พูดประชด พูดประชดประชันอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นคนทั่วไปในสังคมเนี่ย พอเห็นคนอื่นที่เก่งกว่า ก็จะพูดว่า ก็แข่งแบดไม่ได้แข่งแบดเรียนแบดมาเก่านี่ยังไงก็ชนะอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่น้องน้องเพลินไม่ใช่แบบนั้นนะครับน้อง น้องเพลินยอมรับแล้วก็เคารพในตัวของ ในความสามารถของอิงชามากๆนะครับซึ่งเอออันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ เป็นนักกีฬาตัวจริงเลยที่แบบรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็ให้เกียรติ ฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับประทับใจมากๆนี่แหละทำให้ ผมรู้สึกเอ็นดูน้องเป็นพิเศษ น้องก็มีอะไรมาให้ผมได้เอ็นดูเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็ <coughs> นอกจากนั้นแล้วยอมรับไม่พอนะครับน้องยัง รู้สึกว่ายังอยากเรียนรู้ ในความสามารถของอิงชาด้วยผมว่าอยากศึกษาอยากแบบเล่นแบดให้เก่งบ้างแบบว่าเอ้ย อิงชาทำได้ยังไงทำไมเก่งจังอะไรเงี้ยน้องก็แบบเอออยาก อยากเรียนรู้อยาก อยากได้เทคนิคอยากอะไรเพื่อแบบพัฒนาตัวเองต่อไปก็ต้องบอกว่านี่แหละ เพราะ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมทุกครั้ง ที่น้องเพลินขึ้นเวทีน้องดูพัฒนาตนดูแบบเฉิดฉายเปล่งประกายอยู่เสมอเพราะว่าน้องอยากที่จะเรียนรู้ในทุกเรื่องตลอดเวลาไม่ใช่แค่เรื่องร้องเรื่องเต้นอย่างเดียวเนี่ยเรื่องแบดมินตันก็ <coughs> เห็นชัดเจนเลยว่าน้องอยากที่จะเก่งขึ้น ก็ไม่แปลกว่า ถ้าเอามาขมวดกับเรื่องของไอดอล น้องก็อยากที่จะเก่งขึ้นและน้องก็เก่งขึ้นจริงๆนะครับกับสิ่งที่เราเห็น มาตลอด นะครับแล้วก็ <coughs> นอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าประทับใจอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับกีฬาสีของ ครั้งนี้ของน้องเพลินเลยก็คือน้องเป็นนักสู้ มากๆนักสู้จริงๆนะคือ ถ้าใคร ดูไปดูคลิปย้อนหลังอะไรที่คนเขาถ่ายเราจะเห็นเลยว่ามันมีจังหวะที่ น้อง ต้องสไลด์ตัวสไลด์เข่าไปเพื่อรับบอลแล้วสุดท้ายก็คือ ด้วยพื้นสนามมันก็ไม่ได้รองรับ เรื่องของการเสียดสีอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ทำให้แบบเข่าน้องแถลกถลอกเป็นแผล นะครับซึ่งตอนที่แข่งเนี่ยน้องไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่า เออก็สนุกสนานกับการเล่นกีฬาอยู่แต่ว่าเออพอแข่งเสร็จน้องก็เห็นเลยว่าโอ้มันเป็นแผลที่แบบ <coughs> แผลสดที่มัน ถลอก เห็นเนื้อข้างนั่นอ่ะซึ่งเออ ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับตอนนั้นน้องก็รู้สึกเจ็บแหละแล้วก็เออทำให้แบบ <coughs> อาจจะแบบไม่ได้เล่นกีฬาอื่นเต็มที่สักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็เห็นเลยว่า เด็กคนนี้มีความเป็นนักสู้ในตัวมากๆนะครับจริงๆเขาน่าจะเจ็บตั้งแต่ตอนแข่งแล้วล่ะแต่ว่า ก็ สู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้สู้จนเสียงนกหวีดสุดท้าย ในสนามจบลงนะครับก็ นี่แหละก็ได้เห็นถึงความ เป็นนักสู้ในตัวของน้องเพลินมากๆอีกเรื่อง นะครับแล้วก็ สิ่งที่ประทับใจไปกว่านั้นนะครับน้องก็มาพูดอีกว่า กีฬาสีครั้งหน้าเนี่ยน้องอยากแข่งขัน ให้มันเยอะกว่านี้นะครับอยากร่วมงานจอยๆให้มันเยอะกว่านี้เพราะว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่น้องมาร่วมกีฬาสีตอนนั้นน้องก็แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเขาก็จับยัด เข้าสียังแบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากนะครับพอตอนนี้เริ่มโตขึ้นเริ่มเก่าขึ้นก็ได้เล่นมากขึ้นแต่ว่าอ่ะก็มาบาดเจ็บอีกก็อาจจะเล่นแบบ น่าจะสองประเภทกีฬาเนาะถ้าจำไม่ผิดน้องเล่นแค่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแบดมินตันกับดอทบอลใช่ไหมครับแต่ว่า น้องก็บอกว่าเออรอบหน้าถ้ามันมีจัดกีฬาสีอีกน้องอยากจะลงแข่งมันทุก ประเภทกีฬาเลยไม่ว่าจะมีกีฬาอะไรก็ตามน้องอยากเล่นหมดเลยนะครับแล้วน้องก็ พูดมาว่าเออ น้อง ชอบเล่นวอลเลย์บอลมากๆนะครับแบบเป็นเซียน under เลยมันบอกว่า under ได้หลายทีมากๆเลยเฮ้ยผมฟังแล้วก็รู้สึกแบบ ว้าวอยู่นะว่าแบบเออคือผมสมัยเรียน เป็นนักเรียนเขามีให้เรียนวอลเลย์บอลผมก็รู้อยู่ว่าแบบ วอลเลย์บอลก็ยากอยู่มันก็ไม่ใช่ง่าย นะครับแต่ว่าเออน้องเบิร์ดเดินบอกว่าหนูเป็นเซียน under วอลเลย์บอลเลยนะได้ทันทีอะไรเงี้ยก็แบบเออน้องเก่งจังแล้วก็เนี่ยได้เห็นถึง ความมุ่งมั่น ความสู้ไม่ถอยอะไรต่างๆของน้องว่าแบบ อยากที่จะแข่งกีฬาสีต่อในครั้งหน้าแข่งให้ได้มันทุกประเภทกีฬาเลยเนี่ยก็ได้เห็นความ ใจสู้มุ่งมั่น ของน้องอย่าง แรงกล้ามากๆนะครับก็เชื่อว่า ปีหน้า ไม่รู้เขาจะจัดอีกเมื่อไหร่นะครั้งนี้ประสบความสำเร็จมากก็น่าจะจัดให้บ่อยๆแหละก็ รอดูว่าน้องจะ เปล่งประกายเฉิดฉายอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ งานกีฬาสีครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า ผมก็ happy นะที่แบบได้ไปดูน้องเล่นสดๆในสนามแล้วก็ เหนือไปกว่านั้นก็คือเออ ถึงแม้ว่าผมจะนั่งอยู่ไกลสักหน่อยก็ตามแต่ว่า น้องเพลินก็ยังเห็นผมด้วยเดินผ่านกันก็โบกไม้โบกมือให้กันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เออ happy ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกในทุกครั้งแหละว่า ผมมั่นใจว่าแฟนคลับของวงร้อยทั้งร้อยเวลาอยากไปไป ร่วมงานต่างๆของวงเนี่ยก็อยากให้ คนน้องที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยเห็น ว่าเรามาให้กำลังใจมาเชียร์อยู่นะ ก็นั่นแหละครับก็น้องเพลินก็เห็นผมด้วยก็ดีใจ มากๆนะครับแล้วก็อ่ะหลังจากนี้ก็ หมดกีฬาสีไปน้องก็ต้องมีงาน อื่นๆที่ต้องรับผิดชอบต่อนะครับมีโรดโชว์ แล้วก็หลังจากนี้ก็มีโรดโชว์ที่ศรีราชาใช่ไหมแล้วก็ หลังจากนี้ก็น่าจะมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายแหละเพราะว่า น้องก็เป็น center ของซิงเกิลล่าสุด ก็ยังน่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับซิงเกิลใหม่ก็ยังไม่ประกาศก็ คิดว่ายังอยู่ในช่วงการทำงานของซิงเกิลนี้อยู่ก็เดี๋ยวรอดูว่า อะไรยังไงต่อไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เด็กสาวคนนี้ด้วยนะครับผมมั่นใจว่าถ้าคุณ ติดตามเด็กคนนี้คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ